แกะกล่องรีวิวเครื่องทำน้ำอุ่น Sharp WH34 แกะกล่องรีวิววันนี้เราจะมาแนะนำและทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องทำน้ำอุ่น ยี่ห้อ Sharp รุ่น WH34 ขนาด 3,500 วัตต์ ส่วนบัตรรับประกันก็จะอยู่ด้านหลังกล่องแบบนี้เลย ในรายละเอียดของบัตรรับประกันก็จะเขียนบอกว่ารับประกันสินค้า 1 ปี พอลองแกะกล่องออกมาเราก็จะเห็นคู่มือการใช้งาน เราลองมาดูอุปกรณ์ภายนอกของเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้ว่าให้อะไรมาบ้าง อันที่ 1 เป็นหัวฝักบัว หัวฝักบัวรุ่นนี้สามารถปรับรูปแบบน้ำได้ถึง 3 รูปแบบ ส่วนชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นที่แขวนหัวฝักบัว ชิ้นต่อไปก็จะเป็นสายฝักบัว ใช้สำหรับต่อหัวฝักบัวเข้ากับตัวเครื่อง อุปกรณ์ภายนอกก็จะมีให้มา 3 ชิ้น หลังจากนี้เรามาดูตัวเครื่องทำน้ำอุ่นกัน ตัวเครื่องทำน้ำอุ่น Sharp WH34 รุ่นนี้มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม ตัวเครื่องมีสีขาว ตรงกลางมีปุ่มปรับอุณหภูมิทำความร้อน ด้านล่างมีไฟสีแดงเพื่อแสดงสถานะการทำงานของเครื่อง และยังมีปุ่มทดสอบระบบเบรกเกอร์ ต่อจากนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่อง เริ่มจากวัดอุณหภูมิของน้ำในขณะที่ยังไม่เปิดเครื่องทำน้ำอุ่น อุณหภูมิของน้ำก็จะอยู่ที่ 23.1 องศา หลังจากนั้นเราก็จะปรับปุ่มความร้อนหมุนไปให้สุด พร้อมทั้งจับเวลาการทำความร้อนไปด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะเร่ง speed ไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ภายในของเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้กัน เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้ทำความร้อนโดยใช้หม้อต้มขดลวดทำความร้อน ตัวหม้อต้มทำจากทองแดง แรงดันน้ำเบาสุดที่ระบบจะทำงานอยู่ที่ 0.02 MPa ด้านบนของหม้อต้มจะมีเทอร์โมสตัทอุปกรณ์นี้จะช่วย safety ผู้ที่ใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่น เพื่อไม่ให้สัมผัสกับน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิสูงเกินไป ระบบป้องกันไฟรั่วและตัดไฟด้วย ELB Breaker สามารถตัดกระแสไฟภายใน 0.1 วินาที เมื่อเกิดไฟรั่วและยังสามารถทำการทดสอบระบบจากภายนอกได้ โดยปุ่ม test หน้าเครื่อง มีระบบ four switch อุปกรณ์นี้จะตัดการทำงานเมื่อไม่มีน้ำไหลเข้าเครื่อง ตัวเครื่องได้รับรองมาตรฐานการป้องกันน้ำ IP 25 หลังจากที่เราจับเวลาไปได้ 1 นาที 30 วินาที ก็จะเห็นได้ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้ สามารถทำอุณหภูมิไปที่ 39.9 องศา จาก 23.1 องศา ยังสามารถทำอุณหภูมิได้ขึ้นไปสูงสุดที่ 40.3 องศา ภายใน 2 นาที 15 วินาที ขอบพระคุณที่ติดตามจนจบคลิปนี้ ท่านสามารถแนะนำตรงช่องคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้